พระเจ้าสารวดีทรงเสียพระทัยกับความตายของนางมยากาเลจึงสติวิปลาสไปเจ้าชายพุกาแมงจึงทรงครองแผ่นดินในนามของพระองค์พระเจ้าสารวดีสวรรคตในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก เจ้าชายพุกาแมงมีพระอนุชาอีกสองพระองค์คือเจ้าชายมินดงซึ่งเป็นผู้เคร่งในศาสนาและเจ้าชายขนองรองแม่ทัพอีกองค์หนึ่งต่างก็ถวายการสนับสนุนอย่างเต็มที่ ในปีแรกๆที่พระเจ้าพุกาแมงทรงครองราชสมบัติก็ทรงพระปรีชาสามารถดีอยู่ทรงตั้งเจ้าหญิงไทยใหญ่ขึ้นเป็นราชินีและได้รับความสวามิภักดิ์จากบรรดาเจ้าไทยใหญ่ พระองค์โปรดให้สร้างทำนบทดน้ำที่มณฑลสะคูตลอดจนโปรดให้สร้างวัดวาอารามหลายแห่งพระองค์โปรดให้ปรับปรุงกองทัพให้เข้มแข็งเพื่อรักษาความสงบในอาณาจักรและดำเนินรอยตามพระยุคลบาทพระราชบิดาโดยการจ้างผู้เชี่ยวชาญชาวยุโรปมาช่วยหล่อปืนใหญ่ที่ดีกว่าแต่ก่อน และทรงแสวงหาอาวุธชนิดล่าสุดจากกัปตันเรืออังกฤษ พระองค์ทรงมีความใฝ่ฝันที่จะล้มเลิกสนธิสัญญายันดาโบด้วยการแลกเปลี่ยนทูตกับกษัตริย์อังกฤษแต่ก็ต้องสิ้นหวังอย่างกระทันหันจึงทรงทิ้งราชการบ้านเมืองให้ตกอยู่ในมือเสนาบดีบางคน หันไปเสพน้ำจันทร์และทรงเล่นการพนัน ขณะนั้นอังกฤษพร้อมที่จะทำสงครามโดยหมดอุปสรรคต่างๆในอินเดียแล้ว ที่อังกฤษยืดเวลาไม่ประกาศสงครามกับพระเจ้าสารวดีก็เพราะเหตุว่าเวลานั้นอังกฤษกำลังกีดกันการขยายตัวของรัสเซียที่เข้ามาทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือของอินเดียตลอดจนกำลังติดพันในสงครามฝิ่นอยู่กับจีน จีนถูกบังคับให้เปิดท่าเรือให้แก่นานาชาติการแข่งขันระหว่างอังกฤษกับฝรั่งเศสทำให้สหรัฐอเมริกามีส่วนร่วมในการค้ากับจีนด้วยในที่สุดอังกฤษก็เริ่มสนใจจะค้าทางประตูหลังกับจีนผ่านพม่าตามริมฝั่งทะเลอันยืดยาวริมอ่าวเบงกอลซึ่งเป็นดินแดนของอังกฤษแล้วเมืองท่าย่างกุ้งนั้นก็เจริญขึ้นอย่างรวดเร็วพ่อค้าอังกฤษมองดูโอกาสที่ตนพึงได้รับจากสถานที่นั้นด้วยความละโมบ คณะมิชชันนารีแบปติสต์อเมริกันซึ่งในว่าถูกบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษขับออกมาจากอินเดียก็ดูจะเป็นพันธมิตรที่ซื่อสัตย์ของอังกฤษอยู่ในพม่า เพราะพวกมิชชันนารีแสดงตนเป็นพวกเดียวกับพวกอังกฤษที่มาได้ชัยชนะยิ่งกว่านั้นข้าหลวงใหญ่คนใหม่คือลอร์ดดานฮูซีเป็นนักจักรวรรดินิยมอย่างเต็มที่ปรารถนาจะขยายเขตจักรวรรดิอินเดียเข้ามาในพม่า อย่างไรก็ดีพระเจ้าพุกาแมงมิใช่พระเจ้าสารวดีแม้ว่าทั้งพวกมิชชันนารีและพ่อค้าจะช่วยกันโฆษณาต่อต้านชาวพม่าแต่ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวจากกษัตริย์ที่อมรปุระ ทำให้บริษัทการค้าของอังกฤษที่อินเดียหาเหตุรบได้ยาก ในปีคริสตศักราช หนึ่งพัน แปดร้อยห้าสิบเอ็ด ข้าหลวงที่เมืองย่างกุ้งเห็นว่าเหตุการณ์ที่เมืองท่าเรือนั้นวุ่นวายเต็มที่จึงเริ่มมาตรการปราบปรามประมวลกฎหมายข้อบังคับต่างๆให้เข้ารูปเข้ารอยตลอดจนขจัดการลักลอบขนส่งสินค้าเลี่ยงภาษีการฝ่าฝืนไม่จ่ายค่าท่าเรือและค่าธรรมเนียมต่างๆพ่อค้าอังกฤษและกัปตันเรือต่างรีบรายงานไปยังกันกัตตาว่าชาวพม่านั้นโหดร้ายทารุณเป็นอย่างยิ่งในปลายปีนั่นเองกัปตันเรืออังกฤษสองนายโกงค่าธรรมเนียมพม่าและถูกปรับตามจำนวนเงินที่ระบุไว้แต่พ่อค้าทั้งสองไม่ยอมจ่ายให้จึงถูกจับและกักตัวไว้จนกว่าจะเสียค่าปรับจำนวนหนึ่งร้อยปอนด์สเตอร์ลิง กัปตันจึงรีบกลับไปกันกัตตาและร่างรายการความเสียหายจากการกระทำของพม่าและเรียกร้องค่าชดใช้เป็นจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ปอนด์สเตอร์ลิง ลอร์ดดันฮูซีพิจารณาว่าเรื่องดังกล่าวร้ายแรงและเกี่ยวข้องโดยตรงกับชื่อเสียงของบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษจึงตัดสินใจจะจัดการกับอาณาจักรพม่าอย่างไรก็ดีเขาเห็นว่าข้อเรียกร้องของกัปตันดูไม่สมเหตุสมผลจึงลดจำนวนค่าเสียหายที่จะเรียกร้องจากพม่าลงเป็น หนึ่งพัน ปอนด์สเตอร์ลิง และก็เลือกนายทหารเรือเลือดร้อนคือนายพลแลมเบิร์ตนำคณะทูตไปเรียกร้องค่าเสียหายและขอให้ลงโทษเจ้าเมืองย่างกุ้ง นายแลมเบิร์ตปฏิบัติตนทำนองเดียวกับทูตอังกฤษในอดีตดังที่คลอฟอร์ดเริ่มวางระเบียบไว้คือทำตนประหนึ่งผู้พิชิตแทนที่จะเป็นทูตเขาปฏิบัติผิดกับที่ได้รับคำสั่งมาโดยการส่งจดหมายเรียกร้องค่าเสียหายและให้ลงโทษเจ้าเมืองโดยกิริยาดูถูก ซึ่งผิดระเบียบการทูตแม้แต่ลอร์ดดันฮูซีเองก็ออกรำคาญใจ สมาชิกสองคนในสภาที่ปรึกษาของข้าหลวงใหญ่เสนอญัตติอย่างละเอียดต่อที่ประชุมให้สำรวจความประพฤติของนายแลมเบิร์ตว่าผิดมารยาทการทูต กษัตริย์พม่าทรงแสดงสัมพันธไมตรีและทรงสงบเฉยทรงยอมเรียกข้าหลวงเมืองย่างกุ้งกลับมาและจะยอมเสียค่าชดใช้ให้กับกัปตันผู้เสียหาย หลังจากข้าหลวงเมืองย่างกุ้งคนใหม่ได้ไต่สวนความแล้ว กษัตริย์ทรงตรัสย้ำถึงมิตรภาพอันยิ่งใหญ่ระหว่างชาติทั้งสอง เหตุการณ์ตึงเครียดดูจะผ่านพ้นไปแต่เมื่อข้าหลวงย่างกุ้งคนใหม่มาถึงนายแลมเบิร์ตก็ดูถูกข้าหลวงในที่สาธารณะโดยการส่งผู้แทนประกอบด้วยนายทหารบางคนและมิชชันนารีที่ประจำอยู่แล้วขี่ม้าไปถึงประตูบ้านข้าหลวง ระเบียบการทูตและมารยาทปงไว้ว่าแม้แต่เจ้านายเองก็ต้องลงจากหลังม้าเดินเข้าไปในบ้านข้าหลวงย่างกุ้งผู้มีตำแหน่งพิเศษเสมือนอุปราช การนำมิชชันนารีพื้นเมืองเข้าไปด้วยก็ดูเป็นหนึ่งเป็นการตบหน้าข้าหลวงที่เพิ่งมารับตำแหน่งและมิอาจกล่าวได้ว่าข้าหลวงผู้นั้นหยาบคายหรือยโสแต่ประการใด เป็นธรรมดาที่ข้าหลวงจะปฏิเสธไม่ยอมรับคณะทูตนั้น นายแลมเบิร์ตจึงเรียกร้องให้ข้าหลวงมาขอโทษเขาในที่สาธารณะในที่สุดนายแลมเบิร์ตยึดเรือของกษัตริย์ได้ลำหนึ่งนับเป็นการกระทำเยี่ยงโจรสลัดเสมือนนายเดอบิโตและพรรคพวกกระทำเมื่อสองร้อยปีก่อน เมื่อนายแลมเบิร์ตนำเรือของกษัตริย์พม่าแล่นออกไปจากอ่าวกองทหารรักษาฝั่งพม่าก็ยิงเรืออังกฤษอังกฤษใช้ปืนที่ดีกว่ายิงตอบกลับมาทำลายแท่นปืนใหญ่ตลอดจนเรือพม่าเสียหายมากและไฟลุกเผาบ้านเรือนตามริมฝั่งทะเลอีกด้วย ลอร์ดดันฮูซีตำหนิการกระทำของนายแลมเบิร์ตและยังกล่าวหาว่าเขาเป็นผู้ก่อให้เกิดความผิดใจกันขึ้นทั้งสองฝ่าย แต่เขาก็ไม่เคยคิดปลดนายแลมเบิร์ตหรือเรียกร้องนายแลมเบิร์ตมาอธิบายการกระทำของตนแต่ประการใด นายแลมเบิร์ตไม่เคยแม้แต่ขึ้นศาลทหารและข้อวิจารณ์ความประพฤติของนายแลมเบิร์ตก็ถูกตัดออกจากรายงานที่เสนอไปยังรัฐสภา แม้ลอร์ดดันฮูซีจะไม่เห็นด้วยกับความประพฤติของนายแลมเบิร์ตแต่เขาก็ทำลืมจดหมายที่ข้าหลวงย่างกุ้งมีมาถึงยอมใช้ค่าเสียหายให้กับกัปตันตามที่เรียกร้องให้เต็มที่และขอให้ฟังเรื่องขัดแย้งทางฝ่ายเขาที่มีกับนายแลมเบิร์ตด้วย ลอร์ดดันฮูซีตระเตรียมการไปตีย่างกุ้งก่อนฤดูมรสุมและยื่นคำขาดแก่กษัตริย์ที่อมรปุระว่า ให้กษัตริย์ปลดข้าหลวงย่างกุ้งคนใหม่ออกจากตำแหน่งและให้กษัตริย์ขอโทษบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษเป็นทางการโดยผ่านเสนาบดีจากนั้นกษัตริย์ต้องเสียค่าปรับจำนวน หนึ่งแสน ปอนด์สเตอร์ลิงชดใช้ให้แก่กัปตันสองนายและชดใช้ความเสียหายของทรัพย์สินชาวอังกฤษในเมืองย่างกุ้งอันเนื่องมาจากไฟไหม้ที่เกิดจากกระสุนปืนเรือของนายแลมเบิร์ตรวมทั้งค่าตระเตรียมการทำสงครามด้วย ตามสนธิสัญญายันดาโบกษัตริย์จะต้องทรงรับทูตของบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษให้อยู่ที่เมืองย่างกุ้ง การเรียกร้องต่างๆดูไม่ยุติธรรมโหดร้ายและเป็นการข่มขู่ทางการทูต ที่เมืองอมรปุระกษัตริย์ทรงกลัดกลุ้มพระทัยมากที่ฝ่ายอังกฤษที่กันกัตตาไม่ได้เล็งเห็นพระประสงค์ของกษัตริย์ที่จะประนีประนอม ลอร์ดดานฮูซีกลับพร้อมที่จะทำสงคราม พระองค์ตระหนักช้าไปกว่าพระอนุชาคือพระเจ้าเมืองแปรและนางมยากาเลเป็นฝ่ายถูกต้องคืออังกฤษไม่พอใจจนกว่าจะได้ปกครองพม่าทั้งอาณาจักรพระอนุชาอีกองค์หนึ่งที่ทรงเป็นเสมือนรัชทายาทคือเจ้าชายมินดงนั้นทรงพยายามหลีกเลี่ยงการสู้รบที่อาจเกิดขึ้นเพราะทรงเป็นพุทธศาสนิกชนที่เคร่งครัด ฝ่ายพระอนุชาองค์รองคือเจ้าชายขนองมีพระประสงค์จะรบแต่รู้สึกว่ากองทัพพม่ายังไม่พร้อมและควรปรับปรุงหาอาวุธใหม่มาเพิ่มเติม พระเจ้าพุกามแมงทรงมีพระทัยแข็งพระองค์ได้ทรงเสนอทางไมตรีไปแล้วไม่ใช่หรือพระองค์ก็ยอมสละสิทธิ์ต่างๆไปให้แล้วและถูกเรียกสิทธิ์เพิ่มเติมไม่ใช่หรือ จริงอยู่กองทัพยังเตรียมไม่พร้อมแต่อังกฤษจะยอมให้มีเวลาเตรียมพร้อมหรือ หากความปรารถนาของพระองค์และของประชาชนอยู่สูงสุดเอื้อมควรหรือไม่ที่กษัตริย์และประชาชนจะต่อสู้จนตายพร้อมเกียรติยศไม่มีผู้ใดตอบปัญหาของกษัตริย์ได้พระเจ้าพุกามแมงจึงทรงบัญชาให้ทหารรบจนตัวตาย ในการเคลื่อนทัพครั้งใหญ่นายพลกอดวินแม่ทัพอังกฤษเข้าโจมตีมอตมะขณะที่ไทยเข้าโจมตีหลายจุดตลอดชายแดนมอตมะแตกแต่พม่าพยายามตีเมืองนั้นกลับคืนแต่ถูกตีโต้กลับมาทำความเสียหายให้กับผู้โจมตีเป็นอย่างมากกองเรือของนายแลมเบิร์ตเข้าโจมตีเมืองย่างกุ้งได้ดังใจ เพราะแท่นปืนใหญ่ริมฝั่งพม่านั้นพังไปนานแล้วตั้งแต่ครั้งเรือของกษัตริย์ถูกตีชิงไป อย่างไรก็ดีนายพลกอดวินขึ้นบกไม่ได้อยู่สามสัปดาห์ต่อมาป้อมแตกนายพลกอดวินเข้าโจมตีที่มั่นของพม่าบนเนินสูงใกล้วัดพระเกศธาตุได้ แต่กองทัพอังกฤษก็เสียหายมากเขาเที่ยวตามหาข้าหลวงย่างกุ้งทุกหนทุกแห่งเพื่อจะนำเอาตัวมาแขวนคอเสีย สมัยอัศวินได้ผ่านพ้นไปแล้วทหารพม่าที่ถือพระบัญชาของกษัตริย์ต่างก็รบต่อไปอย่างสิ้นหวังกองเรือของนายลัมเบิร์ตยึดได้เมืองพระสิมท่าเรือพม่าเมืองสุดท้าย ในเดือนพฤษภาคมปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง เนื่องจากลอร์ดดันฮูซีได้เตรียมการไว้ล่วงหน้าอย่างดี อังกฤษจึงเข้ายึดปากแม่น้ำได้ก่อนฤดูมรสุมเริ่ม ลอร์ดดันฮูซีมาย่างกุ้งเพื่อตระเตรียมการครั้งสุดท้าย ในเดือนมิถุนายนปีต่อมาเมืองพะโคก็แตกแม้ว่าพม่าจะได้พยายามต่อสู้อย่างหนักหน่วงอยู่หลายครั้งหลายหนก็ตาม อังกฤษยกทัพต่อไปยังเมืองแปรซึ่งเป็นที่หมายสุดท้ายในการรบแต่ก็ยึดไม่ได้เพราะพม่าตีโต้ตอบไว้ได้ขณะนั้นมรสุมกำลังเริ่มมาอาจทำให้แผนการเสียได้และอังกฤษก็รอจนกว่าจะสิ้นฤดูมรสุมในเดือนตุลาคมต่อมาอังกฤษยึดได้เมืองแปรและในเดือนธันวาคมพม่าก็ต่อสู้เป็นครั้งสุดท้ายที่เมืองอมรปุระ เจ้าชายมินดงทรงวิงวอนว่าชาวพม่าต้องสูญเสียชีวิตในการรบต่อต้านนี้เป็นจำนวนมากทูลเสนอให้กษัตริย์เปิดการเจรจาสงบศึกแม่ทัพของพระเจ้าพุกาแมงสั่งจับเจ้าชายมินดงและเจ้าชายขนอง แต่เจ้าชายทั้งสองเสด็จหนีไปยังเมืองชเวโบได้และไปรวบรวมกำลังลี้พลมารบกับกษัตริย์ มาถึงจุดนี้สภาลุดดอจึงเข้าแทรกแซงโดยการเรียกทัพจากพม่าตอนล่างกลับเมืองหลวงหมดและแต่งตั้งพระเจ้ามินดงขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ